โอเคพี่มาพี่มาอัดคลิปละมา ผมจะไปลง YouTube ไหมพี่เอาไปทำไฮไลท์อ่ะ ก็ โอเค ครับ เนี่ยเซิร์ฟนี้ดีนะเอเรียเขาไม่ เห็นว่าเขากันในพวกโค้ด F8 วะแต่ไม่ผิด ไอ้เหี้ยลงลูกใหม่ F8 ไอ้เหี้ยอย่ามาเล่นเถอะเชื่อกู มันเอาเปรียบคนอื่นอะ F8 ไอ้เหี้ย เฮ้ย แทงสั้นหนึ่ง โอเค ผมเพิ่งไปหัดมาไง ที่แบบส่วนไม้อะแทงสั้นหนึ่งแล้วก็กดค้างอะ เนี่ยผมได้ไปหัดมา <coughs> เสียงเปลี่ยนไปปะน่าจะไม่เปลี่ยนแหละน่าจะเหมือนเดิมเสียง ก็อ่านไง พยายามหัดอยู่ เห็นไหม กดแทงสั้นอะที่ผมไปดูใน YouTube มาฮะแทงสั้นแล้วก็ คลิกซ้ายคลิกขวา ชิป W แล้วก็ space bar ค้างอะ ผมไปดูเข้ามาใน YouTube สอนก็สอนส่วน ผมก็ได้หัดทำเลย ปุ๊บสั้นหนึ่งเอ้ยเขาหลีก ปุ๊บ อีกทีนึงเอ้ยไม่ได้ ทีนึงเฮ้ย ชิบหายละ นั่นไง <laughs> หัดอยู่ ก็โดนเฮีย ผมยังไม่รู้จังหวะไม้อะยังเข้าไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เฮ้ยเขารู้อ่ะ เฮ้ยทำแบบนี้กับเขา นี่เห็นไหม พอเขารู้แล้วเขาจะหลีกอ่ะ เขาก็จะหลีกแบบไม่ให้ผมแทงสั้น ทุบสั้นหนึ่ง เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย เอา เฮ้ยอันนี้แทงยาวแทงสั้นเฮ้ยไม่โดน สั้นเฮ้ยชิบหายละ อ๋อนั่นไง อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบบันทึกเฉยๆไม่ได้อะไรหรอก ว่าครั้งหนึ่งผมไม่เคยทำนั่นเพราะครั้งหนึ่งผมไม่เคยทำและด้วย สวนไม้อะไรอ่ะ นี่ อันนี้เซิร์ฟ area นะครับเซิร์ฟ area เพิ่งมาใหม่วันนี้เลย เห็นผมไปเจอ TikTok เห็นบอกว่าเขาอยากกันพวก F8 อ่ะ พวกสายโค้ด F8 จะมาช่วยลองช่วยเล่นอะไรอ่ะ ผมเลยสนใจก็เลยมาเล่น เฮ้ย นั่นไง ถ้าเมื่อกี้ผมกดค้างไว้ก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะถ้าผมไม่แทงส่วน เดี๋ยวลองใหม่ ตอนนี้เขาแบบกำลังแช่เราก็ต้องห้ามแทงอีกครั้งหนึ่งโอเค มา ครับ เฮ้ยไม่โดน ครับ โอเค ครับ เฮ้ย ครับเฮ้ย
Very good point.
อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ นี่แหละโอเคผมก็แค่นี้แหละ แค่อยากให้ดูว่า ก็พอทำเป็นนะ โอเค โอเคพี่ชายผมขอบคุณมากครับพี่ที่มาถ่ายกับผมครับ อันนี้เขาไม่มีไมค์พูดมั้งเขาไม่พูดกับผม ขอบคุณครับ นี่ผมปิดคลิปป่ะพี่โอเคครับ ถ้าผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ